ดีกรีด็อกเตอร์เป็นที่พึ่งให้เพื่อนๆ เปิดบ้านหญิงแย้ นนทพร เผยเหตุไม่คิดแต่งรอบสองกับหนุ่มเครื่องแบบ ออกมาโพสต์ภาพรีวิวชีวิตนักเรียนปอเอกให้แฟนๆได้เห็นกัน สำหรับหญิงแย้นนทพร โดยโพสต์นี้เธอได้เขียนข้อความว่า เป็นคนทำสรุปให้เพื่อนอ่านตั้งแต่เรียนปอตรีอักษรศาสตร์ศิลปากร จนตอนนี้เรียนปอเอกก็ยังรักษาตำแหน่งนี้ไว้ คิดถึงสมัยก่อนที่เราเป็นนักศึกษา ยังไม่ต้องทำงานหาเงิน ภาระความรับผิดชอบในชีวิตน้อยมากๆ ความเครียดก็มีแค่เรื่องเรียนจริงๆ ส่วนตอนนี้อ่ะ โอ้โห ทำงานภาระเรียน มันอาจไม่สนุกเหมือนแต่ก่อน เพราะเราจะโฟกัสแค่อย่างเดียวไม่ได้ แต่ก็ทำให้เรารู้ว่า สมัยเด็กมันดีแค่ไหน ใครยังวัยเรียนและท้อกับการเรียน โปรดเก็บความท้อนี้ไว้ใช้ในวัยทำงานเท่านั้นนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ปลอแย้เรียนรัฐรัฐประศาสนศาสตร์ กรุงเทพธน แต่เราทนกว่า ได้ข่าวมาว่าจูบกับแฟนไม่ได้เพราะจมูกชนกัน ใช่จูบกันไม่ได้ต้องมีนัดกันก่อน คือเรานิมิตเอาเองว่าแฟนเราเนี่ยเหมือนอีมินโฮ ต้องขอโทษแฟนคลับอีมินโฮด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นแฟนคลับอีมินโฮเหมือนกันชอบมาก เราก็เลยรู้สึกว่าทรงมันได้นะ ก็เลยให้แฟนไปทำจมูกกับคาง แต่ถ้าถามว่านางอยากทำไหม ตอนแรกไม่เลย แต่สุดท้ายก็ต้องยอมเมีย ก็ไปทำแล้วชีวิตก็ดีขึ้นนะ เขาก็บอก เออ รู้งี้ทำตั้งนานแล้ว อะไรอย่างนี้ ผัวเมียคู่นี้ไม่มีเบรกนะ บอกเลย ไปเจอกันได้ยังไง ตอนนั้นไปถ่ายงานที่โรงพัก ก็ต้องมีการประสานงาน แล้วหลังจากนั้นก็เจอเขาที่ร้านเหล้าอะไรอย่างนี้ แล้วก็มาอยู่กลุ่มเดียวกัน หรือเรียกอีกอย่างก็กลุ่มร้านนั่งชิลทำงานด้วยกันเจอกันเลย มีโอกาสได้พูดคุยกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปประกาศในกลุ่มว่าเลขาเราลาออก แล้วมันมีช่วงแบบว่าช่องโหว่ก็คือไม่มีคนมาคอยดูแลเรา เวลาเราไปไหนก็จะมีคนขับรถให้แล้วก็ทำอย่างอื่น เราก็ไปประกาศ ในกลุ่มว่ามีใครรับงานตามฉันไหมจ่ายให้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย อะไรแบบนี้ ก็เลยมีเขาเนี่ยแหละมาทำงานกับเรา เราก็จ่ายเงินปกติเหมือนกัน จริงๆเรามีแหวนแทนใจกันแต่หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เป็นแหวนที่สวมต่อหน้าพ่อแม่กันน่ะ แต่ถ้าถามว่ามีแพลนจะแต่งไหม ไม่แต่ง คือเราเคยแต่งไปแล้วรอบนึงไง เราก็เลยอ๋อ เปลืองตังค์ไม่แต่งละกัน